Adobe Express อัปเดตเวอร์ชันเบต้าครั้งใหญ่และฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายรวมไปถึง Generative AI จะมีอะไรบ้างติดตามชมได้ใน VLOG นี้กันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ vlog นี้นะครับเราจะมาพูดถึง Adobe Express กันนะครับเราจะมารีวิวว่าตัว
ครับผม
Adobe Express เนี่ยมีอะไรบ้างทำงานยังไงนะครับรวมไปถึงอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆที่เขาเพิ่งเอาเข้ามาด้วย
ใช่ แล้วก็รวมไปถึงฟีเจอร์
นะครับผม
AI ที่เขาอัปเดตเพิ่มเข้าไปใน Adobe Express นั่นเองนะครับ
ครับผม
ซึ่งผมว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า Adobe Express เนี่ยคืออะไร
ครับผม
ใช่ไหมครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เอาไว้ทำงานด้าน Creative
กราฟิกอะไรพวกนี้
ครับผมไม่ว่าจะเป็นแบนเนอร์โลโก้หรือว่าจะเป็นวิดีโอสั้นๆ ลงบนเว็บตัดต่อออนไลน์อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับ
เป็นพวกภาพโพสโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยได้
จริงๆแล้วก็คล้ายๆกับ Canva นะครับแพลตฟอร์มที่เราอาจจะคุ้นเคยกันดีนะครับแต่ว่า
ครับผม อ่า
Adobe เขาก็มีด้วยนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนะครับก็ Adobe Express เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เป็นที่นิยมมากนะครับ
ครับผม
เพราะว่าฟีเจอร์เนี่ยค่อนข้างน้อยเราพูดกันตามการใช้งานจริงๆนะครับแต่ตอนนี้เขาอัปเดตใหม่แบบค่อนข้างจะครบเครื่องเลย
อืม อ่า อ่าใช่
นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังนะครับว่า Adobe Express เนี่ยมีอะไรอัปเดตใหม่แล้วก็หน้าตาการใช้งานเนี่ยประมาณไหน
อ่า
นะครับก่อนที่เข้าไปดูฟีเจอร์ต่างๆของ Adobe Express นะครับก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้กับคลิปนี้กันด้วยนะครับ
สำหรับใครที่ต้องการทำงานวิดีโอโฆษณา Storyboard Production เราคิดและถ่ายทำงานโฆษณามาแล้วมากมายหลากหลายกลุ่มสินค้า ทั้งวิดีโอแนวนอน วิดีโอแนวตั้ง วิดีโอเพลงสำหรับงานวิดีโอโฆษณา หากสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Line Official @storyboard.co.th ค่ะ
แพลตฟอร์ม Adobe Express เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้งานได้ฟรี
อ่า
ซึ่งฟรีก็จริงแต่เขาจะมีเป็น freemium เนาะก็คือถ้าเราต้องการ asset เพิ่มเติมอะไรต่างๆ ก็จะต้องจ่ายแบบพรีเมียมมากขึ้น ราคาประมาณนี้เลย 10 ดอลลาร์ต่อเดือน
ครับผม
เดี๋ยวเรามาเทียบให้ดูก่อนว่าได้อะไรมาเพิ่ม อันนี้แบบ
อ่า
Account ทั่วไปเนาะไม่จำเป็นต้องเป็น
ครับผม
ID Adobe แต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าเราอัปเกรดเป็นพรีเมียมเมื่อไหร่เนี่ยเราจะได้ asset เพิ่มมา 160 ล้าน stock photo คือมันเยอะจากอันนี้จะใช้งานเชิงพาณิชย์ได้หมดเลยนะครับจากรูปภาพจาก
เยอะมาก
Adobe Photo Stock โหแบบคือเยอะมากนะครับ
รวมไปถึงฟอนต์มี20,000แบบก็คือเลือกกันตาแฉะได้เลย
ครับแล้วก็จะมีในเรื่องของ storage ที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็จะมี template ที่เป็นแบบพรีเมียมที่เขาแบบมันจะมีรูปมงกุฎติดไว้
ด้วย อ่าใช่
นะครับ <laughs> ว่าต้องเป็นพรีเมียมทีนี้เดี๋ยวเรามารีวิวแบบฟรีให้ดูว่าจะมีอะไรบ้างนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่างานต่างๆที่เราทำบน
ใช่
Adobe Express เนี่ยจะสามารถนำไปใช้เชิงพาณิชย์ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบฟรีหรือว่าเป็นพรีเมียมแต่ว่าจะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
อ่า
Generative AI ของเขานะครับซึ่งก็เป็นฟีเจอร์
อือฮึ
AI ที่เพิ่มเข้ามาใหม่จาก Adobe Firefly นั่นเองก็จะมีในเรื่องของ Text to Image แล้วก็ Text Effect นะครับซึ่ง2ฟีเจอร์นี้จะยังไม่สามารถใช้งานในเชิงพาณิชย์ได้ซึ่ง
อ่า
Adobe เขาบอกเองแต่ว่าถ้าหมดจากเวอร์ชัน Adobe Express Beta เป็นเวอร์ชันปกติแล้วเนี่ย
อ่า
ก็จะสามารถใช้งานในเชิงพาณิชย์ได้นะครับโอเคมาดูในส่วนของหน้าตาเว็บไซต์ก็จะคุ้นๆ <laughs> แล้วก็เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะทำคอนเทนต์ลงแพลตฟอร์มไหนนะครับ
<chuckles>
ไม่ว่าจะเป็น Instagram TikTok จะสร้างโลโก้
อา
หรือว่าจะทำโปสเตอร์อะไร อย่างนี้
IG Reels ก็ได้
นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าเขามีฟีเจอร์อะไรอัปเดตเข้ามานะครับ
อืม
อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของวิดีโอ
ครับ
ที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือวิดีโอเนี่ยถูกใส่เข้ามาใน Adobe Express Beta นะครับ ซึ่งวิดีโอเนี่ยเราสามารถตัดต่อบน Adobe Express ได้ประมาณคร่าวๆนะครับแล้วเขาจะมีใน่เรื่องการทำงานของ
ใช
Layer ด้วย แล้วก็จะมีในเรื่องของ
อือฮึ
Transition ไม่ว่าจะเป็น Audio ก็ใส่ได้
ใช่ใส่เพลงได้รวมไปถึงพวก
เหมือนกันนะครับ
trim หัว trim ท้ายอะไรอย่างเงี้ยได้นิดหน่อย
อันนี้ก็คือหนึ่งในฟีเจอร์ที่ถูกอัปเดตเข้ามาในเวอร์ชัน beta นะครับ แล้วที่ Adobe เขาอัปเดตเพิ่มเข้ามาอีกก็จะมีในเรื่องของเทมเพลตที่เกี่ยวกับวิดีโอ แล้วก็สต็อกวิดีโอรวมไปถึงเพลงด้วย
ครับ อา
นี่เขาก็จะอัปเดตเข้ามาในเวอร์ชัน beta ต่อมาก็เป็นฟังก์ชัน Real Time Collab
ใช่
ซึ่งสามารถทำงานกับเพื่อนๆได้แบบ Real Time
พร้อมกันซึ่งอันนี้ดีนะ
ครับ
ปกติแบบอย่างเวลาเราตัดงานหรืออะไรเงี้ยมันก็ต้องทำคนเดียวอันนี้ก็สามารถแบบทำพร้อมกันหรือคุยกันได้เลยอะไรเงี้ย
ครับผม ต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของ Seamlessly Work
ครับ
ซึ่งเป็นการทำงานแบบไร้รอยต่อกับ Adobe Photoshop และ Illustrator
อา
อันนี้ถือว่าเจ๋งมาก เพราะเราสามารถทำงานแบบ
อา
real time อ่ะ เช่นผมโยนไฟล์ Photoshop เข้ามาใช้ในหน้าโปรเจกต์ของ Adobe Express นะครับ ถ้าเราไปแก้ไขรูปภาพในโปรเจกต์ของ Photoshop รูปภาพบน Adobe Express ก็จะถูกอัปเดต
อา แบบ real time ตามไป
ให้เป็นแบบใช่ นะครับ ก็สามารถแก้ไขได้เรื่อยๆ หรือว่าเราจะใช้ Generative Fill เนี่ยในการสร้าง
ครับ
Asset เข้ามาใช้ด้วยก็ได้
อืม
นะครับ เจ๋งมากนะอันนี้
อา
ก็อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นแบบเจ๋งๆของ Adobe เขาเลย
ครับผม
นะครับ ก็จะมีในเรื่องของ Illustrator อีกด้วยนะครับ
AI ด้วย
Vector เอามาใช้งานบน Express โดยตรงเลย ต่อมาก็เป็นในเรื่องของ Import and Enhance PDF file ซึ่งแก้ไขไฟล์
ไฟล์ PDF
PDF ได้ เปิดไฟล์ PDF ได้ แน่นอนก็ PDF ก็เป็นลิขสิทธิ์จากทาง Adobe อยู่แล้ว ถือว่าน่าจะทำได้ดีกว่าเจ้าอื่นครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Edit Text รูปภาพโลโก้ต่างๆในไฟล์ PDF เราก็ทำได้หมดเลยนะครับ
ถือว่าค่อนข้างทำงานได้สะดวกขึ้นเยอะเลยนะ
ครับผม ต่อมานะครับก็จะมีในเรื่องของ Improve Editing Experience
ครับผมก็คือมันจะเป็นฟังก์ชันต่างๆที่เขารวมเข้ามาทำให้เราสามารถแบบทำงานอะไรเงี้ยได้เร็วขึ้น อย่างเช่นมีพวก Design Panel เข้ามาพวก Erase and Restore Brush อะไรแบบนี้
แล้ว Erase เนี่ยก็สามารถใช้งานได้กับ Vector ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการลบในส่วนที่เราไม่ต้องการ
อ่า
หรือว่าจะลบรูปภาพบางจุดอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็สามารถแก้ไขได้เลย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือ Generative AI ของเขานะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน
ครับ
Adobe Express นะครับ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน 2 ฟังก์ชันก็คือ
อือฮึ
Text to Image แล้วก็ Text Effect นะครับซึ่ง
อ่า
2 อย่างเนี้ยความเจ๋งของ Adobe ก็คือสามารถนำไปใช้เชิงพาณิชย์ได้
ใช่
แต่ต้องเป็นหลังจากเวอร์ชันที่ไม่ใช่ beta แล้ว
อ่าใช่
นะครับเขาบอกไว้อยู่ว่าตอนนี้เป็น beta ยังไม่สามารถใช้เชิงพาณิชย์ได้
อือฮึ
นั่นเองนะครับ ถ้า Adobe ปล่อยตัว Express ตัวเต็มแล้วเนี่ย ผมว่า 2 ฟีเจอร์เนี่ยจะสุดยอดมากๆเพราะเมื่อ
ใช่ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพวก Text to Image ที่อื่นๆ AI อะไรเงี้ยมันไม่สามารถใช้เชิงพาณิชย์ได้เลย
ใช่ครับ
อาจจะเป็นที่แรกๆที่สามารถใช้ได้
แล้ว Text Effect เนี่ยก็แน่นอนว่าเจ๋งตรงที่พอเราไปใช้ในเรื่องของ banner ต่างๆเนี่ยเราสามารถดีไซน์ text แปลกๆได้
ใช่ ใช่
อย่างเช่นเราทำแบนเนอร์เกี่ยวกับบอลลูนใช่ไหม
อืม
เราก็สร้างเทคเป็นรูปบอลลูนได้เหมือนกัน ก็
เห็นแบบมีรูปเบคอน มีรูปดอกไม้อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างเยอะเลย
อันนี้ก็เป็นสรุปฟีเจอร์ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน Adobe Express ยังมีในเรื่องของ Animate from Audio ด้วยนะครับ อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจอยู่ จะเป็นตัว Animation ที่พูดได้พร้อมกับเสียงเรานั่นเองครับ
ใช่ คือเราใส่เสียงลงไปแล้วมันจะขยับปากตาม
ใช่ อันนี้เราก็เลือกตัวละครได้เลยนะครับ
อะไรอย่างนี้
เหมาะเอาไว้ทำแบบอินโฟกราฟิกก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองสร้าง TikTok วิดีโอมาหนึ่ง ก็ใกล้เคียงกันเลย เราใช้งานเลือกแบบ template ก่อนสำหรับคนที่ไม่ต้องการดีไซน์อะไรเยอะนะครับ เราก็สามารถเลือก template ที่เขาดีไซน์ไว้ให้ อันนี้ก็ได้
เท่ๆนะฮะเท่ๆนะเออ
เลือกอันนี้เข้ามา ตรงนี้เดี๋ยวผมมาให้ดูกันนะครับว่าฟีเจอร์ที่เราพูดไปเมื่อกี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะ ตรงนี้ก็มีในเรื่องของการทำงานแบบ layer อันนี้ก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอาไหนอยู่ด้านบนด้านล่างยังไง ก็ตรงนี้ก็มีให้ดูนะครับ รวมไปถึงโชว์ layer วิดีโอด้วย
รวมไปถึง ครับผม
นะครับตรงนี้ก็เปิดดูได้ว่า animate จะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้อะไรอย่างนี้ก็เหมือนจริงๆเหมือนทำลายตัดต่อที่แบบใช้งานง่ายๆอันนึง
ใช่ อันนี้เขาก็เหมือนแยกชิ้นส่วนมาให้ที่เราสามารถแบบขยับหรือว่าขยายอะไรเงี้ยได้ตามสบายเลยเนาะ
นะครับ ครับ ซึ่ง template เนี่ยก็มีให้เลือกแบบเยอะแยะเลย ในส่วนของ
แต่
media ก็จะมีนี่ครับ media ที่เขาเพิ่มเข้ามาเป็น stock วิดีโอต่างๆ
ก็มีวิดีโอหลายแบบเนาะแต่ว่าอันนึงที่ยังไม่เห็นเลยคือไม่รู้ว่าอันไหนเป็นพรีเมียมเพราะว่าตอนนี้เหมือนใช้ได้หมดเลย
ซึ่งตอนนี้ beta น่าจะให้ลองใช้กันได้หมด
ก็ถือว่าช่วงกอบโกย
นะครับ
<laughs> ดีเลย
ในส่วนของ illustration นะครับ เมื่อกี้ผมimport ไฟล์ element เข้ามานะครับเนี่ยเราสามารถ
อือฮึ
erase ตรงนี้ได้นะครับ ก็คือเราสามารถลบในส่วนที่เราแบบไม่ต้องการออกอะไรอย่างนี้ แล้วในส่วน text เนี่ยเราสามารถเลือกใช้ตรงนี้ได้เลย generate text นะครับ
ใช่คือมันจะมี2แบบก็คือเราสามารถเอาอันที่เขามีไว้ให้ได้เลยหรือว่าเราจะพิมพ์พร้อมก็ได้
ตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์พร้อมเป็น coffee แล้วกัน
อันนี้เราสามารถเลือกเทคก่อนได้เนาะว่าแบบอยากได้เทคอะไรความหนาบางอะไรเงี้ยเป็นแบบไหน
ใช่เราเลือกฟอนต์ก่อนได้ด้วย แล้วเราก็ค่อยไป
ใช่
generate ให้พื้นผิวของตัวอักษรเนี่ยเปลี่ยนเป็นตามที่เราต้องการนะครับ
อืม ใช่ครับรวมถึงก็แก้เทคได้
อันนี้ก็เป็น text ที่เราสร้างมาจาก AI นะครับก็เรียกได้ว่าเจ๋งมากนะครับ
ครับผม
เราใส่คำว่า coffee ลงไปก็มันก็เป็นแบบเมล็ดกาแฟ
มาเป็นเม็ดเลย
<laughs> เรียงกันเป็น text ก็ถือว่าแบบดีไซน์ใช้ได้นะครับ
อือฮึซึ่งเราก็ยังสามารถปรับคำเพิ่มตามที่เราต้องการได้
ใช่ในส่วนของต่างๆ เขาจะมีพวก texture overlay ต่างๆ ให้ใช้กันมากมายนะครับ background shape
อือฮึ รวมไปถึงทุกอย่างที่เราเอาลงมาเราสามารถกด animate ให้มันขยับได้ด้วยนะ
มีไอคอนมี
โห
shape background พวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับที่สำคัญคือถ้าเราใช้เป็นแบบพรีเมียมเนี่ย
เออเท่ว่ะ
มันก็จะเพิ่มมาอีก
อืม
160 ล้าน ซึ่งอันนี้ผมไม่ชัวร์ว่ามีอะไรบ้างนะครับ <laughs> แต่ว่าที่เจ๋งก็คือเป็นในเรื่องของ
ใช่ อืม
photo stock พวกนี้นะครับที่ใส่เข้ามาอันนี้
ใช่มันถูกลิขสิทธิ์อะเนาะ อีกอย่างหนึ่งด้วยคือตัว
ได้ฟรี
Express เนี่ยมันสามารถใส่เพลงได้แล้วเพลงเขาก็เอามาจาก Adobe Stock ที่เป็นลิขสิทธิ์
ใช่
ก็สามารถเอาไปใช้ใน commercial ได้เลยยกเว้นแต่ว่าแบบใช้ทำหนังใช้ใส่ในหนังหรือว่าใช้แบบในรายการทีวีอย่างเงี้ยอาจจะต้องดูเรื่อง permission อีกทีหนึ่ง
ก็ประมาณนี้สำหรับ Adobe Express นะครับฟีเจอร์ต่างๆที่ถูกอัปเดตเข้ามา
ใช่ รวมไปถึงคนที่มี Creative Cloud อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลยก็สามารถใช้ได้ซึ่งดีมากๆสำหรับอย่างพวกเราที่แบบ Subscribe Creative Cloud ไว้ใช้เป็นปกติอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ครับผมและนี่ก็เป็นข้อมูลของ Adobe Express Beta นะครับผมยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและไงเจอกันคลิปหน้าครับ
สำหรับใครที่ต้องการทำงานวิดีโอโฆษณา Storyboard Production เราคิดและถ่ายทำงานโฆษณามาแล้วมากมายหลากหลายกลุ่มสินค้า ทั้งวิดีโอแนวนอน วิดีโอแนวตั้ง วิดีโอเพลงสำหรับงานวิดีโอโฆษณา หากสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Line Official @storyboard.co.th ค่ะ